แซบคุณอยู่กับผมลุงหนึ่งฮะกับเกม Overwatch วันนี้จะมาทำอะไรไม่ได้เล่นนะจะมารูดบล็อกกับกิจกรรมคูณ2ที่ผ่านมา ลุงเก็บมาได้ทั้งหมด25กล่องครับ แล้วลุงจะรูดเพื่ออะไรแค่25กล่องนี่ฮะสิ่งที่ผมต้องการมีฮะ สิ่งที่ลุงอยากได้มีอย่างแรกเลยฮะ skin ของ Soldier 76 ตัวนี้ฮะมันเหมาะกับหัวลุงมากเลย มันอยากได้จริงๆฮะอยากรูดตัวนี้ได้มากเลยฮะ เป้าหมายแรกคือ Soldier ฮะเป้าหมายที่2ฮันโซ นี่มันเข้ากันมากกับ2ตัวนี้ดูสิฮะ โคตรจำเลยดูดิ นะสองตัวที่อยากได้ฮะส่วนตัวอื่นก็ถือว่าเป็นกำไรนะฮะ มา เพื่อการเสียนาฬิกาพาม ไปครับลุย บ๊อบกล่องแรกก็ทองแล้วโถ่เอ้ย เฟลเลย มาทำไมเนี่ยฮะ ไป โอ้โหสีฟ้า3อันกูดีใจดีไปเนี่ยซ้ำทั้งนั้น กล่องที่3ครับ สีทองเว้ย อ่ะโอเคถือว่าได้ของดีแล้วกันสีทองก็ไม่ได้อยากที่อยากจะได้นะ ฟ้ารัวๆเข้าไป อย่าช้ามาต้องมาแล้ว โอ้โห อะไรวะ ถอดแว่นดูดิเอาชัดๆดิ มา อีก19ไป โอ้โหอะไรวะเนี่ย เอาใหม่17ยังอีกเอาอีก ทุกคนมีคาถาอื่นไหมฮะ ต้องมีใครรวยสิมาเทพเจ้าคอยโดนบันดาลทีนะขอทองแจ่มๆ โซเยอร์ก็ได้ฮันโซก็ได้นะลูกนะสักทีเหอะ ทอง ฟ้าอลามไม่ ยังอีกยังอีกยังอีก ยังจะอีก โอ้โห อารามซ้ำซะด้วยมึงเลย เอ้ย เอ้ย เอ้ยสีทอง ซ้ำซะด้วย เหลือ10กล่องสุดท้ายแล้วครับ10กล่องสุดท้ายแล้ว เอาวะ ลุย ทองมาแล้วเว้ยฮึบฮึบ เอามาทำไมเนี่ยอาหมวยเนี่ย อาหมวยมาทำไมเนี่ยโอ้โหนี่โอ้โหหลอกอารามเลยอารามเลย มา skin โอ้ ยังอีกยังอีกอีก7กล่องเองนะเฮ้ยโอ้โห ยังอีกยังอีก อีก6ซ้ำด้วยอีก5กล่องสุดท้ายครับผม มา อีก4ครับ อีก3ครับ สักตัวฮันโซหรือไม่ก็โซเยอร์สักตัวเฮ้ย มาเหอะกล่องที่3เลขสวย กล่องที่2เฮ้ยมา เอาวะ เดี๋ยวเราก็โซเยอร์อยู่ โซเยอร์แต่ว่าชุดเป็นชุดเก่าฮะ โซเยอร์ฮะ เนี่ยโอเคเอา ใส่ไหม ใส่กันไป กล่องสุดท้ายนะครับพี่น้องครับ ทุกคนครับ ตอนนี้มันเป็นกล่องสุดท้ายของผมแล้ว ไม่โซเชียลก็ฮันโซจริงๆต้องมาแล้ว ไม่ไหวแล้วนะ เอาเหอะ โอ้โหมาอะไรเยอะแยะวะไม่มีทองให้กูเลย เรียบร้อยเกลี้ยงตับ สรุปผมคือ ได้อะไรมาวะแต่รู้ทำไมให้กดผิด ฮันโซไม่ได้ฮะ โซเยอร์ได้ใหม่แค่ตัวนี้ ที่ผมอยากได้ตัวนี้ไงเล่าปะโถถังกระมังถ้วยชาม ไม่ได้ครับ แต้มต้องใช้ 3,000 ฮะ 3,000 นะฮะ ตอนนี้มีแค่ 1,900 เล่นตั้งนานด้วยนะช่วงคูณ2อะ ฝันสลายพี่น้อง โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับ สุดท้ายก็คือเฟลไม่ได้เลยไม่ได้ของที่อยากจะได้นะเอาง่ายๆเหอะมันก็ได้ของดีมาบ้างแต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่อยากจะได้นะครับ ก็เหมือนผู้หญิงนะต่อให้สวยเพียงใดแต่ถ้าเราไม่ได้ชอบไม่รักก็ไม่มีความหมายสำหรับเรานะพร้อมพร้อม <laughs> คือสวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะคุณทุกคนมากๆหากใครถูกใจชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมกินไก่ทอดสวัสดีครับ เบิร์ดกันเรียบร้อยบางยัง